ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคนไหนนะครับที่รอตั้งค่าดีๆมานานนะครับเนาะวันนี้มีมาแจกแน่นอนนะครับเพราะว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับพี่ทำการ test ประมาณ1สัปดาห์เต็มๆนะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับเนาะตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะเกินคาดไปเยอะเลยนะครับและเป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่แบบว่ามีการค้นพบที่ก็คือตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะพิเศษมากๆเลยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าพี่จะ test 3ระบบนะครับเนาะปกติคนที่ดึงหัวไม่เป็นกับคนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับเนาะเราก็คนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับเนาะแต่ test ของพี่ก็คือ พี่จะให้คนที่ดึงหัวไม่เป็นดึงก่อนนะครับเนาะถ้าดึงติด5นัดภายใน10นัดนะครับเนาะก็คือถ้าดึงได้5นัดนะครับก็แสดงว่าผ่านนะครับแต่ครั้งนี้นะครับเนาะก็คือพี่ให้คนดึงหัวไม่เป็นนะครับเนาะดึงไป10นัดเข้าหัวไป6นัดเลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันเกินคาดมากๆเลยนะครับเนาะและคนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างดึงไป10นัดเข้าหัวไป8นัดนะครับเนาะส่วนคนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับดึงไป10นัดเข้าหัวไป10นัดเลยนะครับทุกคนก็อย่างที่บอกนะครับเนาะว่าการดึงหัวนะครับเนาะถ้าคนไหนรู้จังหวะหรือว่ารู้วิธีการดึงนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็จะดึงเป็นแน่นอนนะครับถ้ามีตั้งค่าดีๆนะครับเนาะสังเกตได้เลยนะครับเนาะว่าคนที่เขาดึงเก่งๆนะครับเนาะเขาจะถามหาแต่ตั้งค่าแล้วก็เวลาเขาจะลงแข่งหรือว่าทัวร์นาเมนต์อะไรเขาจะไปตั้งค่าเช็ดมือถือของตัวเองนะครับเนาะหรือว่านักแข่งนะครับเนาะเขาก็จะให้ตั้งค่าหลายๆอย่างนะครับเนาะก็เหมือนนักแข่งจะไป e-sport นะครับเนาะก็แบบว่าเราจะต้องได้ไปตั้งค่า setting ปุ่มหรือว่าอะไรของเราต่างๆนานานะครับเนาะในการแข่งนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าตั้งค่าสำคัญมากๆนะครับเนาะในการดึงหัวนะครับทุกคนวันนี้นะครับก็เลยแบบว่ามีตั้งค่าดีๆนะครับเนาะมานำเสนอแล้วก็มาแจกให้แบบฟรีๆไม่เอาค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกคนก็เอาไปแจกจ่ายต่อได้เลยนะครับเนาะพี่ตั้งค่าให้แบบฟรีๆแล้วก็ไปแบบฟรีๆได้เลยนะครับเนาะแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยละกันนะครับทุกคนก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะจากการควบคุมนะครับเนาะหรือว่าการตอบสนองนะครับทุกคน อันแรกนะครับเนาะก็เป็นทั่วไปนะครับใส่ไปได้เลยนะครับอยู่ที่160นะครับตั้งค่าของพี่นะครับสามารถตั้งได้ทั้ง Android นะครับเนาะแล้วก็ iOS นะครับเนาะตั้งได้ทั้งหมดทุกรุ่นที่เล่น Free Fire ได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ตั้งได้ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นกล้อง Red Dot นะครับทุกคนก็คือกล้อง Red Dot นะครับเนาะก็ให้เราตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับอยู่ที่190นะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะส่วนถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากให้พี่ตั้งเฉพาะรุ่นเจาะจงนะครับเนาะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะคอมเมนต์นะครับเนาะตอบแล้วกันนะครับเนาะและถ้าอันไหนทำคลิปให้ได้เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้แล้วกันนะครับเนาะก็ถ้าให้ตั้งเจาะจงเลยนะครับเนาะเฉพาะรุ่นไหนก็บอกมาได้นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาเป็นลำกล้องนะครับเนาะลำกล้อง scope คูณ2นะครับทุกคนก็คือให้เราตั้งอยู่ที่195นะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับลำกล้อง scope คูณ2นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดแน่นอนนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นทางด้านของ scope คูณ4นะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 195 ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่ 195 นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะสำหรับ scope คูณ2กับ scope คูณ4นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 195 ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับให้เราตั้งอยู่ที่ประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับอยู่ที่ 190 นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า อันนี้นะครับเนาะก็ตั้งไปได้เลยนะครับทุกคนอยู่ที่ 190 นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับปุ่มมุมมองอิสระนะครับเนาะให้ตั้ง 200 ไปได้เลยนะครับส่วนคนไหนไม่ตั้งนะครับก็สามารถไปปิดได้นะครับเนาะแต่ตั้งตรงนี้ไว้ก่อนนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมนะครับก็ตั้งตามนี้แล้วกันนะครับเนาะอันแรกให้เป็นเริ่มต้นนะครับแล้วก็อันที่ 2 ให้แสดงเมื่อ scope นะครับอันที่ 3 ก็ให้เปิดนะครับเนาะแล้วก็อันที่ 4 ก็ให้เปิดนะครับเนาะอันที่ 5 ก็ให้เปิดนะครับทุกคนแล้วก็อันที่6นะครับเนาะพี่ก็อยากให้เปิดนะครับเนาะพี่แค่ปิดไว้ test เฉยๆนะครับเนาะที่จริงต้องเปิดนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมาเปิดให้แล้วกันนะครับเนาะก็คือแบบว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าผิดพลาดนิดนึงนะครับเนาะปกติมันต้องได้เปิดนะครับเนาะสองปุ่มนี้มันต้องได้เปิดแน่นอนนะครับเนาะถ้ามันไม่เปิดนะครับก็เรียกได้ว่าจะอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับแต่ก็เล่นได้แน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าการควบคุมทั้งหมดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับตั้งค่าได้ตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะสมดุลมากๆนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาจุดนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะครับทุกคนก็คือจุดนี้นะครับเนาะเป็นจุดที่แบบว่าคลายแมทเลยนะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับห้ามพลาดเลยนะครับก็คือแบบว่าขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะก็คือมือถือหน้าจอเล็กตั้งอยู่ที่ 43 แล้วกันนะครับเนาะมือถือที่เร็วมากรุ่นปัจจุบันนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 53 แล้วกันนะครับเนาะและถ้าคนไหนเล่นในคอมหรือว่าใน iPad นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 63 ได้เลยนะครับก็มี 3 ขนาดให้เลือกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะคนไหนเล่นรุ่นอะไรนะครับเนาะหรือว่าหน้าจอขนาดไหนนะครับเนาะก็เลือกตั้งได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะและตำแหน่งการวางปุ่มพี่ขีดไว้ให้แล้วตอนนี้นะครับเนาะเป็นลูกศรสีแดงนะครับทุกคนสามารถตั้งตามนี้ได้นะครับเนาะเพราะว่าตำแหน่งการวางปุ่มนะครับก็เรียกได้ว่าสำคัญเหมือนกันนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่ใส่ตำแหน่งการวางปุ่มนะครับเนาะอันนี้ก็เริ่มลำบากแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าตั้งปุ่มไม่ถูกนะครับเนาะก็คือดึงหัวขึ้นยากมากๆนะครับเนาะไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นนะครับก็ขึ้นเหมือนกันแต่มันขึ้นยากนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยตรงนี้ละกันนะครับเนาะก็คือกราฟิกนะครับเนาะก็เรียกได้ว่า มือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นแล้วกันนะครับส่วนมือถือแรงๆนะครับเนาะหรือว่ากลางๆนะครับตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะส่วนมือถือโหดนะครับเนาะก็ตั้งเป็นระดับสูงไปได้เลยนะครับเนาะปิดแค่เงาพอนะครับเนาะแล้วก็ความคมชัดก็ใส่ทั่วไปนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าตั้งแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ามันจะมีผลต่อแบบว่ามือถือของเราแน่นอนนะครับแล้วก็ DPI นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากตั้งแถมให้นะครับเนาะเพราะว่าตั้งค่าของพี่ไม่ตั้งก็ได้นะครับสำหรับเรื่อง DPI นะครับแต่ถ้าอยากตั้งก็จะแถมให้นะครับทุกคนก็คือถ้าคนไหนที่อยากตั้ง DPI นะครับตอนนี้พี่ขึ้นมาให้แล้วนะครับเนาะ iOS อยู่ที่ 120 DPI นะครับ Android อยู่ที่ 400หา900 DPI นะครับแต่ถ้ายังจะชัวร์นะครับเนาะ Android นะครับตั้งที่ 450 ก็พอแล้วนะครับทุกคนมันก็เร็วเกินไปแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าตัวใหม่ล่าสุดนะครับและผล test ออกมาเป็นยังไงนะครับเนาะผล test ออกมาดีแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็ดูผล test ได้เลยนะครับเนาะสามารถเป็น1-1ได้ทัวร์นาเมนต์ได้นะครับเนาะแล้วก็สามารถไปหาเพชรได้เวลาเขาสร้างห้องแจกเพชรอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็
Ay, I'm about to fuck a little thotty and cuss her off of the list.
ดึง หัวนะครับ เนาะเรียกว่าดึงหัวกับเพื่อน ได้นะครับเนาะแล้วก็
And now I'm finally getting noticed for making all these hits.
เล่นกับเพื่อนชิวๆได้นะครับเนาะลง rank ได้ 1-4 ได้นะครับเนาะแล้ว
Yo, bitch been shipping my song, she tryna give me a kiss.
ก็พี่ขอบอกเลยแล้ว
I got that money coming in, so I'm slowly just getting rich.
กันนะครับเนาะว่า คนไหนไม่มี skin ปืนนะครับจะ
I got that Glock on me, never afraid to shoot.
ได้เปรียบโคตรเลยนะ ครับถ้าเราดึงหัวเป็นนะครับเพราะว่า
Hit a
การที่เราดึง
hella faded, just swerve around in the coupe, and I don't need a hit of lick, cause the homies just came through.
หัวเป็นนะครับเนาะไม่กี่ วิแตกแน่นอนนะ ครับทุกคนก็จะประมาณนี้ เลยนะครับถ้าคนไหนเล่น
I got these groupies on my dick, but they ain't shit compared to you.
ปืนที่แบบว่า ดึงหัวเม็ด เดียวแตกนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้ว
Ay, I'm about to fuck a little thotty and cuss her off of the list.
นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกัน นะครับว่า ไม่พลาดเลย
And now I'm finally getting noticed for making all these hits.
นะครับเนาะห้าม พลาดเด็ดขาดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่า
Yo, bitch been shipping my song, she tryna give me a kiss.
คลิปนี้ ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
I got that money coming in, so I'm slowly just getting rich.
พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วยัง ไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะ ครับก็
Got that Glock on me, never afraid to shoot.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ คนละ1 ไลค์คนละ 1แชร์ด้วย
Hit a
แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้
hella faded, just swerve around in the coupe, and I don't need a hit of lick, cause the homies just came through.
พี่ก็ ต้อง ขอตัวลาไปเพียง เท่านี้แล้วกันนะครับทุก คนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นคลิปตอนเย็น
I got these groupies on my dick, but they ain't shit compared to you.
วันนี้แล้วกันนะครับทุก
Ay, they really nervous, you know I'm just kidding.
คน